ในยุคที่ เอ ไอ กับหุ่นยนต์กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเรานะครับ มีบริษัทหนึ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนั่นก็คือ Richtech Robotics หรือว่า RR ครับ คือเขากำลังลุยตลาดหุ่นยนต์บริการที่บอกเลยว่าโตเร็วมาก ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าโอกาสและความเสี่ยงของบริษัทนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
โอเคครับ แผนของเราวันนี้ก็ง่าย ๆ เลยครับ หนึ่ง. เราจะไปทำความรู้จักกับ Richtech กันก่อน สอง. มาดูกันว่าจุดแข็งของเขาคืออะไร สาม. มีความเสี่ยงอะไรบ้างที่ต้องคอยระวัง และสุดท้ายข้อสรุปทั้งหมดสำหรับนักลงทุนครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่าแต่ Richtech Robotics หรือ RR เนี่ยเขาคือใครกันแน่ พูดง่ายๆ คือเขาเป็นบริษัทมหาชนในตลาด NASDAQ ที่กระโดดเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ให้กับภาคบริการโดยตรงเลยครับ ปัญหานั้นก็คือ คนไม่พอแถมค่าแรงก็แพงขึ้นเรื่อยๆ เขาเลยเสนอโซลูชันอัตโนมัติเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ครับ
จะเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายเขาเนี่ยชัดเจนมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร โรงพยาบาลหรือคลังสินค้า ธุรกิจพวกนี้มีคนเป็นต้นทุนหลักทั้งนั้นเลยครับ พอค่าแรงมันสูงขึ้นเรื่อยๆ การมีหุ่นยนต์อย่างเจ้าอาดัมที่ช่วยเสิร์ฟเครื่องดื่มได้ หรือ Medbot ที่ช่วยงานในโรงพยาบาล มันก็เลยกลายเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากๆ ในการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็คุมค่าใช้จ่ายครับ
โอเค รู้จักบริษัทกันไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ครั้งนี้กันครับ นั่นก็คือ สาม จุดแข็งสำคัญที่ทำให้ RR มีความน่าสนใจ และมีแววที่จะเติบโตได้อีกไกล
และนี่คือ สาม เหตุผลหลักๆ เลยครับ ที่ทำให้นักลงทุนหันมามอง RR หนึ่ง. คือตลาดกำลังมาแรง สอง. โมเดลธุรกิจของเขามันฉลาดกว่าแค่การขายของอย่างเดียว และ สาม. โอกาสที่จะโตไปในระดับโลก เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ จุดแข็งข้อแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่า VR เนี่ยเขามาได้ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ ครับ คือตอนนี้เทรนด์ใหญ่ของโลกเลยนะ คือการเอาพวกระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ในงานบริการเพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่ง VR ก็เข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาดนี้แบบเต็มตัวเลย เรียกว่ามีแรงลมส่งท้ายที่แรงมากๆครับ
และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การคาดการณ์นะครับ มันมีตัวเลขจริง ๆ มายืนยันเลย ล่าสุดเนี่ย RR เพิ่งจะปิดดีลใหญ่ในเอเชียไปมูลค่ากว่า สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่เป็นสัญญาณที่จับต้องได้เลยนะครับว่าตลาดกำลังต้องการผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่จริง ๆ
มาต่อกันที่จุดแข็งข้อที่ สอง ซึ่งผมว่าข้อนี้สำคัญมากในเชิงกลยุทธ์เลยครับ คือ RR ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่คนขายหุ่นยนต์นะ แต่เขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มบริการแบบครบวงจร ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ
หัวใจสำคัญของโมเดลนี้เลยนะ คือการเปลี่ยนเกมจากการขายของแล้วจบ ไปเป็นการสร้างรายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะได้เงินก้อนใหญ่ครั้งเดียวจากการขายหุ่นยนต์ เขายังได้เงินค่าสมาชิกรายเดือนจากซอฟต์แวร์ ค่าบำรุงรักษาเข้ามาตลอด แบบนี้มันทำให้รายได้ของบริษัทมั่นคงกว่า แล้วก็คาดการณ์ได้ง่ายกว่าในระยะยาวครับ
และจุดแข็งข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการวางหมากเพื่อเติบโตในตลาดโลกครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการขายของนะ แต่ยังรวมไปถึงการสร้างความน่าเชื่อถือในตลาดทุนด้วย
การที่หุ้น RR ได้เข้าไปอยู่ในดัชนี Russell เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าได้ตราประทับรับรองคุณภาพในระดับสากลเลยนะครับทำให้นักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ เริ่มหันมาสนใจทำให้เข้าถึงเงินทุนได้ง่ายขึ้น แล้วพอไปบวกกับการจับมือกับ partner เพื่อบุกตลาดเอเชียอีกนะ โอ้โห มันยิ่งเป็นการเปิดประตูสู่การเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตเลยครับ
แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญที่มี สอง ด้านเสมอ หลังจากที่เราดูด้านสว่างกันไปเต็มที่แล้ว ก็ถึงเวลามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงที่นักลงทุนทุกคนต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยครับ ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาเลยนะครับ มีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน หนึ่ง เลยคือเรื่องการเงิน คือรายได้บริษัทยังน้อยอยู่ แล้วก็ยังขาดทุนอยู่ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติของบริษัทที่กำลังโตนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนในการลงทุนสูงเลยทีเดียว และสุดท้ายคือความผันผวนของราคาหุ้นที่ต้องบอกว่ารุนแรงมากๆครับ
และถ้าอยากเห็นภาพความเสี่ยงเรื่องความผันผวนให้ชัดขึ้นนะ ดูกราฟนี้ได้เลยครับ ในรอบปีที่ผ่านมาราคาหุ้นเคยลงไปต่ำสุดที่ ศูนย์จุดห้าสอง ดอลลาร์ และเคยวิ่งขึ้นไปสูงสุดถึง เจ็ดจุดสี่สาม ดอลลาร์ โห เห็นไหมครับว่าช่องว่างระหว่างราคาสูงสุดกับต่ำสุดเนี่ยมันกว้างขนาดไหน นี่คือความเสี่ยงที่จับต้องได้จริง ๆ เลยครับ
เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งจุดแข็งและจุดที่ต้องระวัง เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดสำหรับนักลงทุนครับ
และนี่คือบทสรุปที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยครับ คือการมอง RR เนี่ยต้องมองเป็นการลงทุนในธีมของอนาคตนะครับ เป็นการเดิมพันระยะยาวกับเทรนด์ใหญ่ของโลกที่มีชื่อว่า AI และหุ่นยนต์ ไม่ใช่การเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นหวังรวยเร็วนะครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของหุ้นตัวนี้นะครับ ลองถามตัวเองดูว่า เราเชื่อจริงๆไหมว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไปด้วยหุ่นยนต์บริการ เอ ไอ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะบอกอนาคตของบริษัทอย่าง Richtech Robotics ได้ดีที่สุด